นี่เอาออกให้แล้วเอาออกให้แล้วเอาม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 า มาลูกมา มามานี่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 โอ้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 ยืนขาเดียวโอ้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  เอาปอกคอออกให้น้องแบบนี้พรุ่งนี้อย่าลืมนะแม่ออกนะให้รวมๆเด้อ พรุ่งนี้อย่าลืมนะ
ครับ
ตอนเช้านะ ครับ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 จ้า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 ลูก เดี๋ยวไม่กินเดี๋ยวไม่กินเนาะ ครับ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 โอ้ยหอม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  หอมแม่เอาหอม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 โอ้ยหอม ครับรักรักอยู่ครับรัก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 ลูกแม่รัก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 ครับ รักครับรัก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 ลูกรักรักรักอยู่ เออรักรักอันนี้ก็รักลูกรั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 กทั้งสอง รักทั้งสองจ้า รักทั้งสองครับมา ไป เดี๋ยวเราพี่พิมมาเดี๋ยวเราพี่พิมมาเอาให้กินได้ เพื่อน นั่งลงนั่งลงรอเร็ว นั่งลงเร็วนั่งลงเร็ว นั่งลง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  ใครจะนั่งก่อนใครน่ะฮะ ลาย ลายนั่งไหมลายนั่งไหมลูกลายนั่งก่อนไหม ดูนะเจ้าลายดูท้องเออเก่งมากลูกแม่นั่งลงนั่งลงโอ้ลายนั่งก่อนเพื่อนเลยเออนั่งที่นี้ก็นั่งโอ้ยลูกแม่ทำไมเก่งจังเลย นั่งไหมนั่งไหม โอ้ยลูกแม่ดูดิอะไรหนูหนูดู แม่ดูให้ นั่งน่ารักมากเลย น่ารักลูกน่ารักโอ้ยทำไมน่ารักจังเลยฮะ ดูตัวค่ะไม่เห็น2-3 วันพุงดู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 โอ้โหพุง มาแล้วดีใจใหญ่เลยนะคะกระโดดใส่เลยทั้งสองนะ วันนี้แม่เอาของมาฝากนะเอาได้ทำให้น้องที่แม่มาฝาก วันนี้แม่มีของมาฝากนะครับมีหมูนะมีย่างหมูมาให้นะ ย่างหมูกับข้าวสวยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอ้ย เอ้ยข้าวสวยร้อนๆนะ แล้วก็เอามาจากบ้านด้วยนะคะอันนั้นก็ใส่ถังมาเลย พี่ฟิล์มก็นึ่งอีกหุงอีกนะคะ นะนิกกี้นะนอนรอนะคะอ่ะไลน์ก็นอนลงนอนลงนอนลงไลน์นอนลงไลน์นอนลงไลน์ไปพี่ฟิล์มเสร็จยัง พี่ฟิล์มเสร็จยังลูก ดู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 เขานอน นี่ครับหิวไหม หิวไหมลูกนิกเออจะไปเลยเพราะว่าเอาปลอกคอเพื่อออกหลวมๆนะคะกลางคืนปกติก็ไม่อยากใส่หรอกแต่ว่ากลัวน้องเผื่อ หลุดไปก็จะมีปัญหาอีกเนาะ เอาพี่พิมพ์เหรออ่ะ เสร็จยังลูก เอ้ยใครเป็นไรเป็นไรเป็นไรเดี๋ยวนะเอ้ยสบายสบายเลยนะคะดูท่านอนเพื่อนนะ มีความสุขนะคะสบายใจค่ะท่านี้เนาะ รอเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาครับผมหิวแล้วครับเนี่ยเห็นไหม เอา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  เดิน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  ครับครับครับลูกแม่ครับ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 คนดีครับรักครับรัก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 ลูกรักรักรัก รักกันรอรักกันรอ รอก่อนเดี๋ยวพี่มาให้กินนะครับ แม่มีของมาฝากอร่อยอร่อยนะครับ อร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อยลูกได้กินได้กินได้กิน นอนนะคะ มีที่นอนใหม่เลยเหรอ ฮะ ปูเสือไว้ให้อย่างดีเลยเหรอครับโอ้โห นู่นนะโอ้โห ไปหยอกกันเล่นเลยเนอะเนอะ ได้ที่นอนใหม่นู่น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 สบายเลยเนาะ นอน พี่ฟิล์มจัดให้ใหม่เลยเหรอ เอาเอาเอาเล่นกันเดี๋ยวมีความสุขนน <laughs> ก็แค่นี้ค่ะเขาเล่นกันสองตัวเขา เอ้ยพี่นิกกี้มาแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่ยัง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  เอออุ้ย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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหหลุดเลยเสือหลุดเลย เอา มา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 เดี๋ยวแม่เก็บให้ใหม่เดี๋ยวแม่ทำใหม่มา ลูกมา มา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 เร็วเร็วเร็ว พี่นัทดึงให้ตึงๆลูก มามาปล่อยเอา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  โอ้โหเจ้าลายเจ้าลายทำไมสนุกจังเลยวันนี้ลาย เอาเอา มาลูกมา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 อันนี้ลูกมา หยอกพี่โอ้ยลายเอ้ยลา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 ยโดดโดดเอาเอา เขามีความสุขค่ะเขาเล่นกันแบบเนาะ อ่ะโอเคค่ะ เหนื่อยได้น่ะเหนื่อยได้หอบแล้วเหรอ หอบแล้วเหรอครับ หอบแล้วเหรอคะ ครับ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 รัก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 ครับรักรักทั้งสองครับรักทั้งสองรักทั้งสอง รักทั้งสองทำไมรู้จักความแท้พี่นิกกี้ ฮะ
ไม่ต้องสั่งเลย
ลายล่ะโอ้ไม่ต้องสั่งเลยนะ โอ้โหดู เห็นหน้าพี่ฟิล์มเป็นอย่างนี้เลยเหรอลูกทำไมรู้จักความจังน่ารักจัง ฮะ เหรอ
เดี๋ยวลุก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 เลย
โอ้ลูกไหมไปกินข้าวกับพี่ฟิล์มนะเอานั่งกินข้าวแล้วทีนี้อ่ะ
ฝั่งนี้ของหนู
พี่ให้แล้วครับ
เออเออ
เก่งจังเลยลูก
เอาแล้วลูกเอาเออชุบ
ไปชิมดูซิปิ้งหมูแม่อร่อยไหมใช่ไหม
ใช่ใช่แม่
เอาปิ้งหมูที่เอามาจากอำนาจมาให้นะคะ
โอ้โห
เขาค่อยไปหยอกกันตะกี้นี่ทำให้เสือพังหมดเลย
อืม
นี่มันค่อยหยอกกันแรงเลย
อืม
อันนี้หมูย่างนะลองชิมดูสิลูกลองชิมสิอร่อยไหม กินได้ไหมเจ้าลายกิน
ได้ แค่ยังเขินๆหน่อย
หอม
เออแค่ยังเขินๆหน่อย
แม่หอมมาฝากนะโอเคเลย ถ้าเอามาใส่นั่นมา
เธอไม่รู้ผมทำ เธอไม่รู้ผมทำ แม่ผมไม่รู้ผมเก็บก่อนโอ้โห
อร่อยเหรอเปลี่ยนรสเลยวันนี้เปลี่ยนได้กินอะไรนะ
หมูย่าง
หมูย่างนะแม่เอามาฝากเลยอร่อยอร่อยเลยหมูย่าง อ่ะเนี่ยอันนี้ใส่
อืม
อ่ะ ใครเอาไปไหนล่ะ
นิกกี้กินใกล้จะหมดแล้วนะครับ
ไม่นะ
เมนูนี้ชอบมากนะครับ เอาย่างหมูแล้วก็มาคลุกข้าวให้นะครับ น่าจะชอบมากนะครับ แป๊บเดียวก็จะหมดแล้ว เจ้าร้ายก็กินเรื่อยๆนะครับ กินไม่รีบ
หมดแล้วเทอาหารเม็ดไว้ให้ครับ เผื่อไม่หิวแน่ๆแต่ก็เผื่อ เห็นไหม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนิกกี้สตอรี่นะครับเป็นกำลังใจให้ ทั้งสองแสบด้วยครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ